สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lloyd Style นะครับ กลับมาอีกครั้งกับการจัด Tier List ประจำเมต้าใน patch สามจุดห้า ล่าสุด ซึ่งก็จะเป็น patch ใหญ่พอสมควร มีไอเทมใหม่ มี rune ใหม่ และมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นป่าสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดสามารถย้อนกลับไปดูคลิปผมอ่าน patch ได้เลยนะครับ เอาละเรามาเริ่มเรื่องเมต้าปัจจุบันของเกม LoL Wild Rift กันเลยดีกว่า ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดมากมายใน patch สามจุดห้า แต่ยังไงยังไงแชมเปี้ยน fighter ใน solo lane ก็ยังเก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็น Aatrox แชมเปี้ยนใหม่ล่าสุด โยเนะตัวนี้ก็ไปได้หลายเลนเลย แล้วก็เกวนมือกรรไกรขาโหดของเรา ข้อเสียหลักๆของ patch นี้ที่ผมเห็นเลยก็คือ ตัวละครประเภทแท้งหายศูนย์ไปเลยครับ เลือกมาโอกาสชนะน้อยมาก ถ้าจะมียังเล่นได้อยู่ก็จะเป็นพวกกาเรน ส่วนพวก mage ก็หายไปนานมากแล้วนะครับ ก็ยังไม่กลับมาเลย ถึงแม้จะมีไอเทมใหม่อย่าง Horizon Focus มาให้ตื่นเต้นก็ตาม ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Codashop บริการเติมเกมดังต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น LoL Wild Rift Valorant Genshin Impact Apex Legends Mobile เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บ ไม่ต้องใช้ password มีโปรโมชั่นต่างๆ เชื่อถือได้ เพราะเป็น partner กับค่ายเกมโดยตรง และที่สำคัญเพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Lloyd Style อย่าลืมเติมเกมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้กันนะครับ ฝากด้วยครับผม สรุปเมต้า สามจุดห้า อย่างแรกเลยนะครับ ยังคงเป็น patch ของ solo lane มีตัวเก่งๆ หลายตัวให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมาย เกิดง่ายเล่นสนุกตลอดกาลครับสำหรับเลนนี้ ต่อมาแชมเปี้ยนประเภท fighter เก่งแบบฉุดไม่อยู่ เลือกมาโอกาสชนะเยอะมากครับ ส่วนตัวแท้งเนี่ยหายสาบสูญไปเลยครับ ใครกด rank เจอทีมไม่มีตัวแท้งไม่ต้องไปว่าทีมนะครับ ดีแล้วครับไม่มี แต่ก็ยกเว้นตัวอย่างกาเรนนะครับผม แชมเปี้ยนใหม่ สอง ตัว Aatrox กับเคน ความโหดในต่างราวกับนรกกับสวรรค์เลยครับ ตัวหนึ่งเก่งมากอีกตัวเฉยๆ ตัวที่เก่งนี่ผมหมายถึง Aatrox นะครับ ข้อสุดท้ายเป็นเมตาที่ป่ามีการปรับเปลี่ยนการเล่นเยอะที่สุด โดยเฉพาะ spell อย่าง Smite ที่ปรับมาใหม่ damage เยอะมากในช่วงต้นเกมครับ ส่วนท้ายเกมก็กดดันเพราะว่า skill แชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวเนี่ยสามารถ last object ของ jungle ได้นะครับณตอนนี้ นอกจากนั้นตำแหน่งป่ายังถูกบังคับนะฮะ ให้ออกมาทำประโยชน์ตลอดเวลาทำร้ายจิตใจสายฟาร์มและเอาเงินมาตบหน้ากันแบบสุด ๆ เล่นป่าอาจจะกดดันมากกว่าเดิมนิดหนึ่ง เพราะทีมจะคาดหวังให้ทำอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดู tier list จัดอันดับแชมเปี้ยนตัวโหดประจำเมตากันบ้างดีกว่า ผมจะเริ่มกันที่ Baron lane นะครับสำหรับ Baron lane ประจำ patch นี้ tier list ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนที่ผมจะแนะนำจะมีอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ ตัวแรก Aatrox สุดยอดตัวโกงแห่งยุค แรงเร็วดูดเลือดเยอะ ตัวมันจะครบเครื่องไปไหนครับพี่ โดนแบนบ่อยมากใน rank เกมนะฮะตัวนี้ ตัวที่สองเกวนตัวสุดยอดนะฮะ สุดยอดตัวโกงนะครับ ถ้าอยู่ในมือของคนเล่นเป็นเนี่ยโอกาสก็จะชนะเยอะมาก skill damage แรงเกิน ตัวที่สามริเวนปัจจุบันตัวนี้เก่งมากเลยนะครับ damage เยอะหนีได้ง่าย ยากที่สุดของตัวนี้ก็คือเล่นให้ชำนาญครับ ถ้าใครเล่นชำนาญบอกได้เลยว่าคุณจะไม่อยากเลิกตัวนี้อย่างแน่นอน ตัวที่สี่คามิลโกงยังไงก็โกงอย่างนั้น nerf มายังไงก็เอาเขาไม่ลงจริงๆครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยครบเครื่องนะฮะ split push เก่ง จับได้ เติมเกมเร็ว โอ้ไม่รู้จะโหดไปไหน มาในส่วนของ jungle กันบ้างนะครับ ผมจะขอแนะนำสามตัวด้วยกัน ตัวแรกเลยคาซิกตัวนี้ผมขอแนะนำเลยสำหรับใครที่เพิ่งเล่น jungle ใหม่ๆ หรือว่าต้องการจะไต่ rank นะฮะ เป็นตัวที่ฟาร์มไว damage เยอะ เอาตัวรอดได้ แถมพวกตัวอย่าง fighter ทั้งหลายเนี่ย ไม่ค่อยชอบตัวของเขาอีกด้วยนะ เพราะฆ่ายากเหลือเกิน ตัวที่สองโอลาฟตัวนี้ผมขอแนะนำให้เลือกทีหลังนะครับ จะชนะพวกตัวที่ไม่มี skill หนี ฟาร์มไวเก็บ object ได้ง่าย ตัวที่สามเก่งตลอดกาลครับสำหรับตัวนี้ลีซินใครที่ชอบสายโชว์นะฮะ ตัวนี้ทำได้ทุกอย่าง ถ้าใครเล่นแบบชำนาญแล้วสามารถ gank ได้นะครับ ซ้อนดีไปไหนก็รวดเร็วทันใจเก่งตั้งแต่ patch แรกนะครับตัวนี้ mid lane mid lane meta นี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่มี damage burst ล้นๆนะครับ แบบฆ่าไปเลย หนึ่งตัวทำให้ทีมเล่นง่าย ผมขอแนะนำสามตัวนะครับ ตัวแรกเลยเซตนินจานารูโตะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากเลยนะครับสำหรับใครที่มือใหม่ก็ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งเลย แต่ถ้าใครเล่นจนชำนาญแล้วเนี่ย ตัวบางๆบอกได้เลยว่าตายหมด ตัวที่สองโยเนะหรือว่าโยนะ หลังจากมีการถูก nerf ไปนะครับ อาจจะเล่นยากขึ้นนิดหนึ่ง แต่ถ้าตัวของเขาได้ฆ่าในช่วงต้นเกม ในตอน late game ก็โหดเหมือนเดิม ตัวที่สามอาคาลิ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเก่งมานานแล้วนะครับ แต่คนเล่นน้อยมาก ถ้าใครกำลังหาตัวฝึกอยู่ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ skin สวยด้วยช่วงนี้ เอ ดี Carry และ เอ พี Carry เนี่ยจะมีโหดๆอยู่ สอง ทางเลือกนะครับ เช่น Damage ดี พี เอส อย่างเช่นพวกติตาน่าคอกินะครับลูเซียนซายาอะไรพวกนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกแนวหนึ่งที่ผมพูดไว้นั่นก็คือ เอ พี Carry เนี่ยที่ผมพูดถึงก็จะเป็นพวกตัวที่สามารถเคลียร์ wave ได้แบบไวๆนะครับ skill เดียวเคลียร์หมด wave แล้วก็จะมีพวก skill ช่วยเหลืออย่างเช่นพวกลักพวกมอร์กาน่าอย่างเงี้ยก็จะโหดนะครับ ผมขอแนะนำสามตัวนะครับ ตัวแรกเลยเป็น Vex ครบเครื่องเรื่องการ last damage เยอะครับ เล่นไม่ยากตัวนี้ ตัวที่สองซิกตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่เก่งที่สุดในเกมของ League of Legends Wild Rift นะครับ ตั้งแต่ patch แรกยัน patch ปัจจุบัน สุดยอดตัวละครครับ ไม่ว่าจะ nerf มากี่ patch สุดท้ายเขาก็ buff ให้เก่ง งงงง ตัวที่สามเซนนาถูก buff มาเหมาะมากๆสำหรับดูโอเลนล่างที่มาด้วยกัน แนะนำนะครับ ถ้าจะเล่นกับเซนนาเนี่ย ให้เลือกตัวที่สามารถเคลียร์ wave ได้จำพวกอย่างกากาสนะครับกาลิโอ หรือว่านาซัตมาในส่วนของ support กันบ้างดีกว่า support meta นี้ผมคิดว่าตัวที่ถึกและบึกบึน มี skill ชงนะครับ มี skill เอ่อแบบว่า ซี ซี ให้เพื่อนสามารถ face check ได้เนี่ย มันโหดนะครับ แล้วก็จะมีอีกแนวหนึ่งที่คนจะเลือกเล่นกันซะส่วนใหญ่นะครับ นั่นก็คือแนว buff นะครับ อย่างเช่นลูลูยูมิพวกนี้ก็โหดนะครับ support ผมจะขอแนะนำสองตัวนะครับ นั่นก็คือกาลิโอ ตัวนี้เนี่ยเก่งมานานมากแล้วนะครับ บุกได้รับก็ได้นะครับ และเป็นตัวที่ซ้อนเพื่อนได้ไวจัดๆครับผม ตัวต่อมาแจนน่านะครับ เป็นตัวละครที่ถูกมองข้ามไปหลายครั้งมาก เพราะว่าเป็นตัวละครที่เอาจริงๆ ผมว่าเล่นยากนะ มันมีความเล่นยากแล้วก็เล่นง่ายอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยตัวละครของเขาน่ารำคาญสุดๆนะครับ ขาดจังหวะได้เดินเกมดีประโยชน์เยอะนะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ patch นี้ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า meta ตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนแต่ก็ไม่เปลี่ยน เอ๊ะ ยังไงกันเนี่ย สรุปก็คือคล้ายๆเดิมแหละ fighter ก็ยังโหดอยู่ ADC ก็ยังไม่กลับมาขนาดนั้นนะ เพราะประโยชน์ในการเล่นและระยะเวลาในการฟาร์มก็ยังสู้ เอ พี ซี ไม่ได้ที่มีประโยชน์ตั้งแต่ต้นเกมเลย ถึงแม้ว่าไม่ได้ฟาร์ม มันก็ยังแบบสามารถแบกเกมได้พวก เอ พี ซี อ่ะ แถมไม่ต้องพึ่ง sup ด้วยนะครับทำให้ sup สามารถไปเดินเกมต่างๆได้นะฮะ ส่วน mage ถึงจะมี item ใหม่เข้ามาช่วยเพิ่มความหลากหลายในการเล่นมันก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นอะหรือว่ามันไม่ค่อยน่ากดมาเล่นขนาดนั้นอะก็ยังต้องรอดูต่อไปนะครับว่า patch หน้าทีมงานจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือว่าช่วยพวกตัวแชมเปี้ยนที่หายไปหรือไม่ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูกันจนจบ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หรือว่า live stream ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม เจอกันครับ